เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นางจุลจิรา นาคสนิท พัฒนาการอำเภอพยุหคีรี และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ร่วมพิธีมอบบ้านผู้พิการยากไร้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 ให้กับนางกรกนก เปี่ยมสุข ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 7 ตำบลท่าน้ำอ้อย อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ โดยร้อยตำรวจตรี ดร.วิรัต โตอิ้ม นายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก เป็นประธาน และหัวหน้าส่วนราชการ รองนายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภากำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนหมู่ที่ 7 ตำบลท่าน้ำอ้อยระวมเป็นสักขีพยาน ซึ่งนายอำเภอพยุหคีรีได้มอบถุงยังชีพ และพัฒนาการอำเภอมอบทุนการศึกษาเด็กเสื้อผ้าสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นในชีวิตประจำวัน โดยนายดงพล รุจิธรรมทัศน์ นายอำเภอพยุหคีรี และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพยุหคีรี ได้รับการประสานจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ตำบลท่าน้ำอ้อย ว่านางกรกนก เปี่ยมสุข ราษฎรหมู่ที่ 7 อายุ 62 ปีเป็นผู้พิการ มีฐานะยากจน รายได้ในการดำรงชีพได้มาจากการร้อยมาลัยประมาณเดือนละ 2,000 บาท และเบี้ยคนพิการ เบี้ยผู้สูงอายุ เลี้ยงดูหลานชายอายุ 6 ปีอีกหนึ่งคน ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง ทำให้รายได้ไม่เพียงพอต่อการจ่ายค่าเช่าบ้าน ติดค้างหลายเดือน จึงต้องย้ายออกจากบ้านเช่า ไปอาศัยอยู่ที่ศาลาประชาคมของหมู่บ้าน และเป็นครัวเรือนตกเกณฑ์ตัวชี้วัด THAI QM ไม่มีบ้านที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ในการนี้เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก เป็นเจ้าภาพหลักในการช่วยเหลือ ร่วมกับอำเภอพยุหคีรี สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพยุหคีรี นำเข้าวาระการประชุม คจพอ พยุหคีรี เพื่อร่วมประชุมหารือ และหาทางช่วยเหลือให้มีที่พักอาศัยที่มั่นคง เหมาะสมและปลอดภัย เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 โดยได้รับบริจาคงบประมาณและค่าวัสดุในการก่อสร้างบ้านจากบริษัทจาวิรัตฟู้ด ห้างหุ้นส่วนจำกัดเลิศสุวรรณพัฒนกิจ 1997 สนับสนุนการถมดิน และผู้นำหมู่บ้านประชาชนตำบลท่าน้ำอ้อยร่วมประชาคม อนุญาตให้ใช้ประโยชน์โดยต่อเติมที่พักอาศัย ติดกับศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้าน สถานีข่าว CNS พยุหคีรี รายงาน